ทีนี้ก็มาถึงคำว่ากรรม สักว่าทำ ที่เป็นภาษาบาลีเรียกว่ากตัตตากรรมหรือกตัตตาวาปนกรรม เป็นกรรม ที่สี่แห่งหมวดกรรมที่ให้ผล ตามลำดับ โดยย่อก็คือว่ากรรมหนักให้ผลก่อน กรรมเบาๆที่ทำมากก็ให้ผล ถัดมา กรรมที่ทำเมื่อจะตายก็ให้ผล โดยเร็วเพราะว่ามันอยู่ เหมือนกับอยู่ปากประตู ส่วนกตตาวาปนกรรมนั้น เป็นกรรมสักว่าทำไม่ให้ผล ในลักษณะเหมือนกับกรรมที่สมบูรณ์หรือจะเรียกว่าสักว่าทำก็ให้ผลสักว่าให้ผลก็มีอยู่เหมือนกันกตตาวาปนกรรมนี้เป็นกรรมที่มีที่มา ใน กรรม12อย่างของคัมภีร์วิสุทธิมรรค ที่ได้กล่าวแล้วว่าเป็นเรื่องกรรมฝ่ายศีลธรรมเท่านั้น แต่ก็เป็นหลักเกณฑ์ที่ประกอบอยู่ด้วยเหตุผลสำหรับบุคคลผู้ประพฤติศีลธรรมจะพึงสำนึก แต่ว่ามีข้อควรระวังให้ดีอยู่อย่างหนึ่งว่า ถ้าไม่เข้าใจ เรื่องกรรมนี้ บางคนก็จะทุกข์ร้อน มากเกินไปก็ได้ เช่นว่า จะเดินไปไหนก็กลัวว่าจะเหยียบสัตว์ตายทั้งที่เราไม่เห็น หรือว่าจะทำไร่ทำนาก็จะทำให้สัตว์ในดินนั่นตายทั้งที่เราไม่ได้รู้ได้เห็น ก็ เป็นห่วงหรือเป็นทุกข์มากเกินไปจนทำอะไรไม่ได้ นี่ก็เรียกว่าทุกข์ร้อนมากเกินไปเพราะไม่เข้าใจกรรม ที่ชื่อนี้ชื่อกตตากรรมนี้ ส่วนอีกอย่างหนึ่งมันให้ผลตรงกันข้าม คือทำให้คนบางพวกสะเพร่า หรือสร้างนิสัยสะเพร่า มากยิ่งขึ้น เพราะว่ามันไม่เป็นไรกรรมเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไร ก็เลยสร้างนิสัยสะเพร่าก็เลยไม่เป็นไรไปเสียหมด จะต้องระวัง เข้าใจถูกต้องในเรื่องกตัตตากรรม คือกรรมสักว่ากระทำ